สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะมีเว็บแนะนำมาสุ่มนะครับผมเป็นสุ่มเพชรนะครับตอนนี้เพชรผมมีอยู่สามสิบสามเพชรนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บกันเลยนะครับว่าเว็บอันไหนนะครับผมแล้วก็สุ่มเพชร Free Fire นะครับเริ่มต้นแค่สิบเครดิตนะครับสิบ สิบ บาทอะง่ายๆแล้วก็ใส่ ยู ไอ ดี เกมของเรานะครับผมอ่าใส่ ไอ ดี เสร็จแล้วก็เข้าไปครับทีนี้ก็ดูชื่อให้ดีก่อนนะครับมันจะมีชื่อเห็นไหมครับ CGG ดรีมบู๊ โอเคนะครับผมอ่าทีนี้ผมจะเริ่มสุ่มแล้วนะครับ <coughs> อย่างแรกก็มันก็อยู่ที่ดวงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันนะครับอยู่ที่ดวงนะครับผมเอาละครับรอบแรกจะได้กี่เพชรนะครับผมมาดูกันนะครับ เอาละครับผมจังหวะนี้ได้ หนึ่งพันหกสิบสอง เพชรนะครับรอบแรกนะครับถือว่าดวงดีนะฮะมาแล้วครับดวงมาแล้วครับจังหวะนี้สุ่มรอบสองครับผม เอาครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะได้กี่เพชรนะครับผม เอาละครับ หนึ่งพันหกร้อย เอ้ยหนึ่งพันหกสิบสอง เพชรเหมือนเดิมนะครับเอารอบที่สามนะครับผมมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่เพชรนะครับรอบที่สาม จังหวะนี้โอ้โห สามพัน กว่าเพชรนะครับ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เพชรนะครับผมถือว่าดวงดีนะผมว่าการสุ่มแบบนี้ก็อยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับผมอ่าสุ่มรอบที่สี่นะครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้จะได้อะไรครับผม ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชรนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าคุ้มแล้วนะเสียเงินแค่ห้าสิบบาทอ่ะเหลืออีกรอบหนึ่งนะห้าสิบบาทก็ได้ห้าสิบเครดิตนะครับผม มาดูกันนะครับว่าจะได้อะไรนะครับรอบนี้ โอ้โหไม่ได้นะก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับตอนนี้ก็คุ้มแล้วนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับผมว่าเราจะได้เพชรเข้าหรือยังนะอ่าตอนนี้เพชรก็เข้าแล้วนะครับผม หกพัน กว่าเพชรนะครับก็ถ้าใครอยากสุ่มก็ยี่สิบสี่ store นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับก่อนเราไปดูคลิปกันนะครับตอนนี้ก็มีปุ่ม supporter แล้วนะครับหรือว่าเป็นผู้สนับสนุนช่องของผมนะครับทุกคนก็ ใครที่จะกด supporter ก็จะมีสิทธิ์มากมายเลยนะครับ ก็ อาจจะได้เล่นกับผมแล้วก็ add เพื่อนแล้วอาจจะมีกิจกรรมแจกของ supporter นะครับก็วิธีการกด supporter ง่ายๆนะครับแค่เดือนละเก้าสิบเก้าบาทนะครับทุกคนก็เราจะเห็นคำว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับเรากดเข้าไปนะครับทุกคนนี่ครับ พอเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยครับรวมเป็นผู้สนับสนุน supporter ดรีมบู๊นะครับก็ ก็สามารถกดได้นะครับเดือนละเก้าสิบเก้าบาทนะครับถ้าใครอยากสนับสนุนผมหรือว่าให้กำลังใจผมก็สามารถมาสนับสนุนได้นะครับเดือนละเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็อาจจะมีเล่นกับ supporter แบก rank นะครับผมก็สามารถกดได้นะครับ ก็กดไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ทำการชำระเงินแค่นี้แหละครับทุกคน ถ้าแบบใครจะเป็น supporter ช่องผมก็สามารถกดได้นะครับทุกคนก็ขอบคุณครับไปะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับผม
ถ้ารักเขาไม่ได้ก็ร้องไปกับผมนะครับว่า รักไม่ได้
รักเขาไม่ได้ บอกกับตัวเอง คน
อาจจะเป็นได้คนหนึ่งรู้ไหมไม่ลึกซึ้ง
แกล้งหยุดยิงให้เขาแบบเออไม่ใช่หยุดตรงนี้
เดียวในหัวใจ sticky เธอคนเดียวที่ผมนั้นคลั่งไคล้
อุ้ยเอ้ยนี่ไงเจอแล้ว ซี จี จี ครับผม ลุกนั่งจนติดอย่างเมื่อกี้เนี่ย ต้องลุกให้ติดนี่ไง เอ็ม หนึ่ง สี่ ใช่ไหม ผมว่าผมเลิกเล่นสกาดีกว่า damage แม่งโคตรเบาอ่ะทุกคนท้อครับท้อเลย เห็น damage ยิงเมื่อกี้นี้นัดละหกนัดละเจ็ดท้อเลยครับผม กลับมาเล่นสกายังช่ำกว่าเดิมนะฮะ ไม่นอนหรอครับวันนี้นอนครับเดี๋ยวก็ลงแล้วครับ ผมว่ากลับมาเล่นปืนอื่นที่ไม่ใช่สกายิงนัดละเจ็ดนัดละหกนี่คือท้อเลยครับ damage โคตรเบาครับผม ไม่เป็นโปรป่ะวะ ที่ดีมันหันมายิงหัวผมเฉยเลย
พี่เรียกมาไว้วอค่ะพี่
เอาไม่เอา ได้แล้วครับ ไปครับ เฮ้ยเพื่อนจ๋ามันอยู่นี่จ้ะ ผมไม่เห็นวะ เพื่อนหลบก่อนเพื่อน อันนี้เล่นเป็นนะเนี่ยคิวเยอะนะเนี่ย เฮ้ยซองควงมาแล้วอ่ะทุกคน ทำไมแต่ละคนไอ้วอลมันเยอะจังวะทุกคน สิบเจ็ดลูกแล้วเนี่ยครับ คนหัวนัดหนึ่ง ฉัน โอ้โคตรไฮไลท์อ่ะ ปืนพกยิงหัวแตกครับผม กระช่ำเกินไปแล้วดีบู ใส่ใส่ไปสามบ้างดิ คนดูบอกว่าอยากให้ลองนะฮะ พอสิบเจ็ดโลนะครับ ของช่างของจังนะครับผม ไม่รถผมไม่มีเสียงว่ะ รถผมไม่มีเสียงอะหมอ มีคนบินนะผม เก็บเสียงแล้วครับหมอ อุ้ย เยอะเกินนะครับหมอ ผมมาแล้ว ไม่นะ อุ้ยทำไม อ้าวเฮ้ยโดนลัด ต้องจ่อไอ้วอลเยอะ ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยดูหน้าดิมบูด้วยนะมีหนวดด้วยนะ ดิมบูก็มีเข่านะโอ้โหโคตรโคตรเข่าอ่ะครับผม ดูดูดูเข่าดิมบูดิ เนี่ยผมแต่งตัวเหมือนเกมนะทุกคนโอ้โหกำลังมีนะครับกำลังมี โอ้เข่าเข่าสองข้างเลย โอ้เหมือนเหมือนดิมบูเลยอ่ะคนนี้เหมือนดิมบูเนี่ย โคตรเหมือนเลยนะฮะ <laughs> รักนะครับสู้ๆนะครับครับผม วิญญาณรถแบบโอ้โคตรช่ำอ่ะครับทุกคน เฮ้ยรถแบบไม่มีเสียงอ่ะโคตรเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวเงาะเลยอ่ะเฟี้ยวเงาะมะพร้าวเลยนะฮะ ขับนี้มันก็ไม่มีใครรู้ดิว่าผมขับรถมา เรียบร้อย คนกระเด็นเลยนะ มันก็ damage เบาเหมือนกันป้าทุกคน ตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย damage มันก็สิบหกเหมือนกันเนี่ย โอ้สิบหกคิวครับผมโคตรช่ำเลยนะเดี๋ยวแล้วครับผม นักไม่ได้ บอกกับตัวชิวๆสบายสบายยื้อไว้ก่อน ให้เขาตั้งหลักหนึ่งหนึ่งแล้วฮะ เราจะสิบแปดคิวได้หรือเปล่านะกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยทุกคน อ่าเราจะสิบแปดคิวได้เปล่ามาดูกัน ขอไลค์หน่อยครับขอไลค์หน่อยเล่นกับสาวไงเลยโชว์โหดก็เกินไป เขาหย่องผมว่าทุกคน เขาหย่องดิมบูแล้วอะครับ อ้าว วงไปเล่นในบ้านอีกผมและอย่างเซ็งเลยครับ ตอนแรกมันอยู่ในโกดังไม่ใช่หรอทุกคน หนึ่งหนึ่งครับผม ตายแล้วเนี่ยปาดก็ตายแล้ว ปาดก็ตายแล้ววิ่งแบบเนี้ย ไม่ไหวเลยหมอ แปดคิวอะครับผม ปวดช่ำ <laughs> เล่นไปเล่นมาจะขึ้นแดงอีกแล้วเนี่ย จากแรงโกนะเดี๋ยวทุกคน <laughs> งงเลยครับหมอโอ้สิบแปดคิวนะฮะโคตรช่ำเลยนะครับผม